เคยไหมที่รู้สึกว่าหยิบยื่นโอกาสให้ใครบางคนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถึงจุดไหนที่เราต้องถามตัวเองว่าเรากำลังพยายามพิสูจน์คุณค่าให้ใครเห็น ทั้งที่ความสงบในใจได้พิสูจน์แล้วว่าไม่จำเป็น เคยไหมที่รู้สึกว่าหยิบยื่นโอกาสให้ใครบางคนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ด้วยหัวใจที่ยังคงหวังดี แต่แล้วความอ่อนโยนนั้นถูกกลับใช้เป็นเครื่องมือทิ่มแทงเราอย่างเลือดเย็น ไม่ใช่แค่พลั้งเผลอ แต่คือความจงใจที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ผ่านคำพูดที่บิดเบือน ผ่านความเงียบที่ใช้เป็นดั่งอาวุธลงโทษ หรือผ่านรูปแบบพฤติกรรมซ้ำๆ ที่กลัดกร่อนจนเราเริ่มตั้งคำถามกับความเป็นจริง และคุณค่าในตัวเอง เราอาจเคยหล่อเลี้ยงความหวังว่าสักวันการกระทำของเราจะสะท้อนคำขอโทษที่เคยเอ่ยออกมาว่าเจตนาดีที่ซ่อนอยู่อาจเผยตัวตนที่แท้จริง แต่แล้ววันหนึ่งเราก็ตระหนักรู้ มีจุดหนึ่งที่ความหวังกลายเป็นการทำร้ายตัวเอง ที่จิตวิญญาณภายในร่ำร้องว่าพอแล้ว ช่วงเวลาแห่งการตื่นรู้นี้อาจไม่ได้มาพร้อมกับเสียงดัง หรือดราม่าพายุใหญ่ ไม่ใช่การปะทะ หรือเรียกร้อง ไม่ใช่ฉากประกาศสงคราม แต่มันคือความเงียบสงัด คือการตัดสินใจอันศักดิ์สิทธิ์ และเด็ดขาดภายในหัวใจ เป็นการยุติสงคราม ที่เราเคยต่อสู้กับความคาดหวังลมๆแล้งๆ ในตัวเอง เราหยุดวิ่งไล่ตามหาความชัดเจนท่ามกลางความสับสนวุ่นวายที่คนอื่นสร้างขึ้น หยุดโหยหาคำอธิบาย หรือการยอมรับผิดจากพวกเขา หยุดผูกคุณค่าของเราไว้กับเรื่องเล่า หรือมุมมองที่เขามีต่อเรา เราแค่ปล่อยมือ ไม่ใช่เพราะหมดรัก หรือหมดความห่วงใย แต่เพราะในที่สุดเราก็เรียนรู้ที่จะรักและห่วงใยตัวเองอย่างแท้จริง การเยียวยาที่แท้จริง ไม่ใช่การทำให้เขาได้ยินเรา แต่คือการเลือกความสงบให้ตัวเอง แทนที่จะพยายามพิสูจน์ว่าใครถูกใครผิด การเดินออกจากสถานการณ์นั้นอย่างเงียบงัน สง่างาม โดยพกพาเพียงสัจธรรมที่เราค้นพบ และการเติบโตที่เราได้รับติดตัวไป คือพลัง ไม่ใช่ความอ่อนแอ คุณไม่จำเป็นต้องเสียพลังงานไปกับการสนทนาครั้งสุดท้าย ไม่จำเป็นต้องรอบทสรุปจากผู้ที่สร้างบาดแผลนั้นขึ้นมา การปล่อยวางโดยไม่โวยวาย ไม่ส่งข้อความ ไม่ต้องการให้ใครเห็น ไม่ใช่การยอมแพ้ การปล่อยวางโดยไม่สร้างเรื่องราว ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความเชี่ยวชาญในการใช้ชีวิต การเดินทางของหัวใจ มักนำเราไปสู่ทางแยก ที่ซึ่งการยึดติดหมายถึง การทำร้ายตัวเองซ้ำๆ และการปล่อยวางคือ หนทางสู่การเยียวยา การตัดสินใจที่จะปกป้อง ความสงบภายใน ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการเลือกที่จะรักษาแก่นแท้ของตัวเอง ไว้ท่ามกลางความวุ่นวายภายนอก มันคือการตระหนักว่าพลังงานของเรามีค่า เกินกว่าจะสูญเสียไปกับการพยายามเปลี่ยนแปลง สิ่งที่อยู่เหนือการควบคุม หรือการเรียกร้องความเข้าใจ จากคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่า ความอ่อนโยนของเรา ชัยชนะที่แท้จริง ไม่ใช่การทำให้คนอื่นยอมรับ แต่คือการที่เราค้นพบ และรักษาความสงบสุข ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของหัวใจตัวเองได้สำเร็จ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงอึกทึก การปกป้องความสงบภายใน รักษาหัวใจให้สะอาด และเดินทางไปอย่างสง่างาม โดยไม่ขมขื่น อาจเป็นการกระทำที่ทรงพลัง และเหนือกว่าอย่างแท้จริง Jit Oneness แปลและเรียบเรียง
ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา
ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมตื่นรู้ไปด้วยกัน
ไม่ว่าจะอยู่แดนใดไปที่
และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
ไกล
สำหรับวันนี้
ล้วนพี่น้อง
ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ
รักเมตตาประทับปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณทุกคน ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวที่ให้เป็นเราในวันนี้ ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ยินดี ทุกชีวิตมีคุณค่าและงดงาม สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมตื่นรู้กันณที่นี้รวมใจสู่ต้นกำเนิดทุกชีวิตจิตเปรมปรีสุขสว่างเป็นหนึ่งเดียว